มีเงินใช้ตลอดชีวิตด้วยวิชาการเงินที่โรงเรียนไม่เคยสอนครับ ทางเลือกที่1ครับเราไม่ต้องวางแผนไม่ต้องทำอะไรเลย ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะครับผมแต่วันหนึ่งคุณจะเครียดหนักมากๆในวันที่เงินไม่พอใช้ครับ ทางเลือกที่2ครับคือทางเลือกที่เราขอให้คุณสละเวลาเพียงเล็กน้อยนะสัปดาห์ละไม่เกิน1ชั่วโมงมานั่งจริงจังวางแผนเรื่องการเงินกันครับถ้าคุณเลือกทางเลือกที่1นะครับปิดคลิปนี้ได้เลย ส่วนถ้าคุณเลือกคลิปที่2เรามาจัดระเบียบชีวิตของตัวเองจัดระเบียบการเงินใหม่กันทำยังไงมี4ขั้นตอนเท่านั้นเองมาดูกันครับขั้นตอนที่1ครับคือการดูภาพสินทรัพย์และหนี้สินของเราสินทรัพย์ก็อาจจะเป็นเช่นบ้านในส่วนที่ผ่อนไปแล้วประกันชีวิตในส่วนที่เราจ่ายไปแล้วส่วนหนี้สินครับก็เป็นเงินที่เรายืมคนอื่นเข้ามานั่นแหละอาจจะเป็นบัตรเครดิตอาจจะเป็นเงินค่าบ้านที่ยังผ่อนธนาคารอยู่ถ้าเรารู้แบบนี้แล้วเราจะวางแผนต่อได้แล้วนะขั้นตอนที่2ครับคือการทำรายรับรายจ่ายครับคือการที่เราดูว่าในแต่ละเดือนที่ผ่านไปเราสามารถเก็บเงินได้เท่าไหร่เหลือเงินอยู่เท่าไหร่ขั้นตอนที่3ครับเราจะมาบริหารจัดการกันว่าเงินที่เราเหลือในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยเราจะเอามาทำอะไรดีนะขั้นตอนสุดท้ายคือการนำเงินที่เรามีไปลงทุนแล้วลงทุนยังไงดีล่ะฉบับมนุษย์เงินเดือนถ้าอยากได้ไอเดียเรื่องนี้นะครับเจอกันในคลาสเรียนมนุษย์เงินเดือนการเงินต้องรอดนะครับเราควรจะจัดการเรื่องการเงินมาซะก่อนก่อนที่มันจะมาจัดการเราครับ
Liberator อยากเห็นคนไทยมีการเงินที่แข็งแรง